รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะเจี๊ยบอ้อมค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะเจี๊ยบอ้อมค่ะ มองหาใคร
แหมพี่อิงไปไหนแล้วเนี่ย
พี่อิงเนี่ยเขานัดเรามาที่นี่
ไหนบอกว่าจะพามาสวนหลังบ้านอะไรต่ออะไรนี่อยู่หน้าบ้านใครไม่รู้มีต้นไม้เต็มไปหมด
คือเขานัดเราเนี่ยนะคะ เข้าไปในบ้านหลังนี้เพราะในนี้เนี่ยนะมีสวนหลังบ้านอยู่แถวพระรามเก้านี่แหละ
เป็นร้านอาหารหรือเปล่า
เป็นร้านอาหารแล้วมีสวนหลังบ้านสวยมาก
จริงเหรอ
ไปมาไม่ต้องรอพี่อิงละ นัดไว้ใช่ไหม
นัดไว้
ยังไม่มาเลยเข้าไปก่อนเลยดีกว่า
นี่ดูสวยมาก
อุ้ย
นึกว่าอยู่เมืองนอกน่ารักมากเลยอะ
สวยจังเลย นั่นไง
อ้าวพี่อิง
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
และนี่นะคะ City Park Dining Guru ของเราพี่อิงหม่อมหลวงภาสันต์สวัสดิวัฒน์ค่ะสวัสดีอี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
กรอบ
ถูกใจใช่เลยอะค่ะ
ใช่ไหมสวนสวยเนาะ
<laughs>
โหสวนสวยมาก
ใช่ครับ ร้าน 99 Rest Backyard Cafe ช่างเป็นสวนหลังบ้านที่
ค่ะ Happening
happening
จริง ๆ นะ
happening จริง happening จริง
<laughs> ครับร่มรื่นเป็นกันเองเมนูเพียบพร้อมและที่สำคัญคือเชฟเอียนนี่ create นะครับ เชฟมือทองของเราทั้งนั้นเลยใช่
โอ้เชฟเอียนโอ้เก่ง
แล้วพี่อิงจัดที่ไหนเราตรงไหนคะในสวนหรือเปล่าคะ
ตรงโน้นเลยครับ ในสวนนะครับไปไหมครับ
โอเค
ลุยเลยครับ <laughs>
ไปเลยค่ะ
ถ้าวันนี้หลังเลิกงานอยากหาอะไรอร่อยๆทานในบรรยากาศเหมือนอยู่ในสวนหลังบ้าน นี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกของคุณผู้ชมครับ เพราะที่ 99 Rest Backyard Cafe เขายกบรรยากาศความอบอุ่นร่มรื่นเป็นกันเองแบบสวนหลังบ้านมาไว้ที่นี่ พร้อมกับเมนูสุด creation โดยเชฟเอียนคนเก่งของเรานั่นเอง
เมนูคับคั่งมากงั้นพี่ต้องอธิบายเลยนะครับ เพราะว่าเยอะจริง
ค่ะ
ๆ วันนี้เรียกน้ำย่อยกันเลยนะครับ
เยอะ ค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากทางซ้ายมือเลยนะครับ อันนี้คือปลาหมึกทอดกรอบแบบคาราเมลี่แบบอิตาเลียนนะครับครับ
ค่ะว้าว
แล้วก็จิ้มกับนี่ครับซอสอายอรี่กระเทียมเนี่ยรสกระเทียมเนี่ยนะครับ
โอ้โห
อันนี้นี่เป็นเมนูใหม่แบบไทยๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือยำส้มโอกับหอยเชลล์ยักษ์ครับเสิร์ฟมา
โอ
ยักษ์
บน้ฝาหอยเลย
ย
และนี่ครับ อันนี้เมี่ยงทูน่าใบชะพลูครับ อันนี้เป็นไทยๆหน่อยนะ ดูแล้วนะ
เป็นไทยค่ะ
แต่เป็นปลาทูน่านะ
ที่มีเมนูสิงห์เหนือเสือใต้อยู่นี่ครับสองอย่างครับนี่คือสปาเกตตี้ผัดน้ำพริกอ่องครับนี่สิงห์เหนือนะ
อื ม
เผ็ดมากๆ
โอ้ยน้ำพริกอ่องเหรอ
เผ็ดมากๆครับลำแต๊แต๊
เออเออเก๋ๆ อืม
แล้วนี่ครับมาด้านนี้เลยนะครับนี่ครับ เป็นข้าวผัดกับหมูฮ้องครับ
หมูเหาะ ฮ้องอ่ะ
โอ้น่ากินมาก
หมูฮ้องนี่เป็นคล้ายๆหมูสามชั้นพะโล้ของภาคใต้ แต่เชฟเอียนนี่เขาใช้หมูโคโรบุตะโคโรบุตะหมูดำ
หมูดำ
แล้วใส่ใบชามแบบฝรั่งลงไปด้วย
โหน่ากินมากอ่ะ
ตายแล้วอันน่ากินทุกอย่างทุกเมนู
ใช่ครับ
เออน่ากิน
เลยนะ
ใช่ครับ
จริง
วันนี้ได้ไหมคะ
อันนี้คือ
อันนี้ได้ไหมคะ
ขาแกะออสเตรเลียตุ๋นครับ lamb shank ครับ ตุ๋น 24 ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้โอ้โหในเตา combination oven นานมาก อันนี้หอยเชลล์นะครับ กับซอสโฟมใส่ชีสกับพริกไปนิดนึง แกล้มกับหน่อไม้ฝรั่งโครงการหลวงครับ
อ๋อไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อ้าวเราก็มาที่ขนมต่อเลยนะครับนี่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 
ก่อนค่ะแนะนำ
carrot cake นะครับครีมชีส
ตายละโอ้โห
frosting ตรงนี้น่ากินมากฟากซ้ายมือนี่คือ
นี่แอปเปิล
ฝรั่งกับแอปเปิล crumble ผสม
ฝรั่งด้วยเห
ฝรั่งคืออะไร
ใช่
รอคะ
คะ
ครับ อันนี้นี่เดี๋ยวให้อ้อมช่วยจิ้มหน่อยนะครับ อันนี้คือช็อกโกแลตฟองดองครับ
ช็อกโกแลตฟองดอง
ปกติช็อกโกแลตฟองดองข้างในต้องเป็นสีเข้มใช่ไหมนี
ช็อกโกแลตฟ่องดองปึ๊บนี่อุ้ย
จิ้มเข้าไปเลย นี่เห็นไหมมีชาเขียวด้วย
อุ้ย
โอ้ย
ให้กินอยู่คนเดียวอ่ะ
มันอดอยากมากเลยอะดูมัน
อดอยากมาจากไหนไม่รู้ค่ะ อ้อม
พี่อาร์ตไม่ให้กินอะไรเหรอ
อันนี้มันอร่อยมาก
โอ้โห เป็นไงบ้างล่ะชอบไหม
โอ้ ยขอบคุณพี่อิงนะคะ
ขอบคุณพี่อิงมากๆ
<laughs> ไม่เป็นไร
พามาแบบ
ค่ะพามา
ครับ
ว่ากินของอร่อย
ทานอาหารอร่อยๆ
ใช่เพราะว่าเชฟเอียนนี่ครับ
ตลอด
create เมนูเก่งมากตั้งแต่วัตถุดิบอะไรขึ้นมาหมดเลยนะครับ
ใช่
เรียกว่าเป็นความสุขที่สวนหลังบ้านที่นอกบ้านได้เลยนะครับ
มันก็ชิลนะ
แน่ตรงนี้ตรงนี้นี่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเจ๊เอง
นี่
แน่
โอ้โห
เจ๊จัดไปนะคะเพราะว่าความสุขไม่มีวันหยุดด้วยบัตรเครดิตซิตี้แบงค์ค่ะ
ที่สำคัญนะคะการันตีส่วนลดด้ว
แน่นอนแน่นอ
ย
แน่นอน
โอ้ยสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ
น
Citibank Dining Guru ของเรามากๆเลยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับไม่เป็นไร
ะ
พี่อิงค่ะอุ้ยวันนี้เจี๊ยบอ้อมอิงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะสั่งอันนี้อีกสักจานหนึ่งนะ
ครับ
เอาอีกจานหนึ่งเลยเหรอ
เอาอีกจานหนึ่งเมื่อกี้มันโดนแย่งกิน
โอ้โห
เอาใครแย่ง
ไม่สะใจ
ใครแย่ง
ใครแย่งอ่ะ
แย่งไปคำเดียวก็ไม่ได้ต้องกินคนเดียวหนึ่งจาน
อ๋อ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอสั่งด้วยค่ะ
อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของสองสาวเจี๊ยบอ้อม ได้ทั้งทาง Facebook และ Twitter นะครับ สนับสนุนโดย บัตรเครดิตซิตี้แบงก์